สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวพบกันอีกหนึ่ง
อ่า
EP นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมา
เอาให้จบ
เอาให้จบเกี่ยวกับท่อน้ำทิ้งสลูปนะครับ ก็เนื่องจากรถคันนี้เทน้ำลงไปแล้วน้ำไม่ออกนะครับ
ครับ
มันจะอยู่ใน body รถนะครับ ก็จะทำให้รถผุ ก็เดี๋ยวเราจะรื้อผ้าหลังคาลงมา แล้วก็แทงท่อน้ำทิ้งให้ออก ตาม standard ของตัวรถนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นยังไง
ครับ ครับ คนมีซันรูฟต้องดูเลยนะอันนี้
ต้องดูนะครับ
บอกว่าต้องรื้อหมดนะฮะ
รื้อมาเลยครับเพราะว่าต้องเอาผ้าหลังคาลงก็ต้องรื้อข้างบน ต้องรื้อข้างล่าง รื้อข้างล่างไล่หางบน
ครับ ความยากว่ากว่าจะ ได้รถดีๆสักคัน
งานวันนึงอ่ะ พอรื้ออย่างเงี้ย ดูสภาพท่อ
นี่คือปลายท่อ
นี่คือปลายท่อ
และน้ำจะอยู่
อันนี้โดนจากการทำสีตัวรถนะครับ น่าจะตัดผุ
อ่าฮะ
ก็ละลายติดอยู่ใน body รถ น้ำก็ออกไม่ได้ ได้แต่น้อยนิดเดียวเอง
อืม
เดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนท่อใหม่
เอ๊ะ
นี่คือมีคราบจระบีลงไปตันในที่ปลาย
อืม
ที่ลุงแว่นเคลียร์มาก็เดี๋ยวเป่าลมทำความสะอาด
ครับ
พอถ้าเราไม่เอาออกเดี๋ยวก็ตันอีก
อืม
ครับ ทั้งตันที่รูแล้วก็ ยางก็ตันด้วย
อืม นี่จะลอง
จะ ดูว่าน้ำไหลลงไหม
อ่าข้างหลัง
น้ำไหลลงหรือเปล่า โอเค ลุงแว่น โอเค ผ่าน
ข้างหลังโอเค
ไป
มาแล้ว
ออกไหม
ออกครับ
จบ ข้างหลังไม่มีปัญหาอะไร เป็นการเทสนะครับ จะเห็นว่ามันจะมีรางของสลูปที่อยู่ด้านหน้านะครับ ให้เราเอาน้ำแหย่ลงไปนะครับ ให้วิ่งอยู่ในรางนะครับ ถ้าน้ำมันเข้าไปในรางปุ๊บ แล้วมันออกตรงข้าง
นี่
ๆ
โอ้โหหยดอย่างนี้เลย
ก็ นะครับ ก็จะไหลตามปกติแล้วนะครับ ครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคันนี้ก็คือมาแก้ไขเกี่ยวกับท่อยาง ท่อระบายน้ำสลูปนะครับ มัน ไม่ทิ้งลงไปนอกตัวรถนะครับ สรุปก็คือถอดไปแล้วพบว่าหนึ่งก็คือสายท่อยางว่าน้ำอันนี้มีปัญหานะครับ มันไหม้แล้วก็ตัน นะครับทำให้น้ำลงไม่ได้นะครับ ก็เลยถอดออกมานะครับ แล้วก็ร้อยใหม่นะครับ เข้าด้านข้างของตัวรถนะครับ เพื่อให้มันออกระบายน้ำได้นะครับ ส่วนที่2ก็จะมาเก็บ detail ของเรื่องของกระจกขึ้นลงไม่ได้ อันนี้ก็เปลี่ยนรางมอเตอร์นะครับ มอเตอร์เสียนะครับ ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของการติดตั้งภายใน ก็มาเก็บ detail ใหม่นะครับ ก็ทำให้มันเรียบร้อยเข้ารูปโดยน็อตที่ใส่มา เราจะเห็นว่ามันเป็นน็อตแบบ ยิงพวกแผ่นเมทัลชีตนะครับ มันทำให้ รถมันมีเสียงดังนะครับ เราก็ใส่น็อตแท้เข้าไปนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ อันนี้ก็จะทำให้รถเงียบนะครับ ก็ตรงตาม standard
อืม
นะครับ อันนี้ก็
คือที่เห็นในมือนี่อย่าไปใส่
อย่าไปใส่นะครับ ก็ฝากดูด้วยครับสำหรับคนที่มีซันรูฟสายน้ำก็จะมีอยู่4เส้นนะครับ ด้านหน้า2เส้น ด้านหลัง2เส้นนะครับเราสามารถตรวจสอบด้วยตัวเองได้นะครับ
ครับ
ก็ฝากคนที่มีซันรูฟสำหรับCivic 3ประตูนะครับ
ครับ
ก็เข้าหน้าฝนแล้ว ก็เช็คกันด้วยนะครับ <laughs> ว่ารางของเรายังระบายน้ำได้ดีไหมนะครับ ท่อตันไหม
แต่ถ้าระบายไม่ออกติดต่อที่ไหนครับพี่
ก็ปรึกษาได้นะครับ ก็ช่างหนุ่มนะครับ 0875830222 นะครับ โทรมาปรึกษากันได้
โอเคครับผม อันนี้ก็เรียบร้อยพี่
ครับผม
โอเคครับผม
กลับบ้านได้ครับคันนี้
โอเค
ไม่มีตันแล้วนะครับ